สวัสดีครับ กระผมนายสุทวัฒน์ เกษมทศรับบทเป็นพิธีกรครับ หลังจากที่พวกเราได้ทราบข่าวเรื่องผีกระสือออกอาละวาดณหมู่บ้านคำเตย ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี พวกเราก็พยายามหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์การมีอยู่จริงของผีกระสือ ก็มีทีมงานของเราท่านหนึ่ง แจ้งมายังกลุ่มของเราว่าได้พบกับบุคคล หนึ่ง ได้เผชิญหน้ากับกระสือ ตัวต่อตัวมาแล้วหลายครั้ง และยืนยันว่าถ้าหากกลุ่มของเราได้ลงพื้นที่เฝ้าสังเกตการณ์มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะสามารถได้ภาพกระสือจริง ๆ กลุ่มเราจึงตัดสินใจลงพื้นที่ทันทีครับ เมื่อกลุ่มของเราได้รับแจ้งข่าวว่ามีชายผู้หนึ่ง พบกระสือระหว่างทางเข้าบ้านคำเตย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี มาแล้วหลายครั้งและยืนยันว่าถ้าหากกลุ่มของเราเดินทางไปเฝ้าซุ่มดูกระสือบริเวณนั้น มีโอกาสอย่างสูงที่จะสามารถบันทึกภาพกระสือได้
มันเป็นจั่งใดครับพ่อใหญ่แบบ
ลุงตันคือแหล่งข่าวที่บอกข้อมูล
เป็นแสงมาซื่อซื่อบ่
และชวนกลุ่มของเรามาซุ่มดูกระสือ
เป็นแสงคือไฟโคมมานี่ล่ะเว้ย มันก็หุ่งขึ้นเทิงอากาศพุ่นหุ่งถึงไหวหุ่งเวิร์บกันยางลงทางรถมันก็ไปทางรถพุ่นแล้วลงใต้พุ่น
ไปนำทาง
บาด บาดมันมามันก็เป็นใหญ่ส่ำกระด้งมันก็เซิน
แสงหั้นบ่ครับพ่อใหญ่
แสงหั่นแหล้ว
ใหญ่ส่ำกระด้ง อู้
มันเป็นสีหยัง
มันเป็นสีหยังคะ
สีแดงๆ
เฮ้ยมันเป็นสีเขียว
มันคนละแนวกันเว้ย
สีแดงสีเขียวหั่นล่ะสีแดงสีเขียว
ก่อนหน้าที่เราจะออกสำรวจ เราได้พบกับหมอตำแยผู้หนึ่ง
บ้านเราก็เศร้าที่จากว่า
ชื่อยายเปื่อง ยายเปื่องเป็นหมอตำแยประจำหมู่บ้าน
มันอันใหญ่ขี้บาทก็ดีเบิดขี้บาททั่วโตเลย
ยายเปื่องได้มอบ
ใช้ว่านตัวนี้บ่ครับ
ว่าน กันผีปอบ
บาทตัวนี้ล่ะ
ยายเอามาแต่ไสนะคะ
และกันผีกระสือให้เรา
เอามาแต่เขมรพุ่นเอามาแต่เขมรน้องชายก็มา
ก่อนหน้าที่เราจะไปเฝ้าสังเกตการณ์บริเวณทุ่งกว้าง
ประเทศเขมรบ่ครับ
อืม
ประเทศเขมรอ๋อ
ลูกสาวไปอยู่พุ่น
เทศคำนี้ยังในประเทศ
บ้านขี้เมนขาวหั่นนะลูกเขาว่าเป็นปอบก็เลยทิ้ง
เอามาแบบเป็นหัวแบบนี้เลยบ่คะ
คัน เขาว่าปลูกแล้วมันเป็นปอบ
ค่ะ เอามาหึ
เขาว่าปลูกแล้วมันเป็นปอบบ่ครับ
ถ้าสาม สาม
ขี้เมนขาวหั่นเขาก็แกล้งทิ้ง
สาม 3 ปีถ้าบ่เอาออก
มันสิเป็นหยังตัวบ่เป็นหยังได้นี่
ชื่อมันคือว่านกันปอบใช่ไหม
กันได้นี่ เออ
นี่นะครับคือว่านกันปอบ
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ผู้ข้านักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มาขอให้ท่านช่วยเรื่อง เราอยากสิเห็นกระสือที่ออกอาละวาดอยู่ในท้องถิ่นแห่งนี้ อยากให้ท่านดลใจให้เราได้เห็นตามที่เราต้องการที่จะเห็นเพื่อพิสูจน์ และได้รับรู้ข้อเท็จจริงว่ากระสือมีจริงหรือบ่ ขอให้ท่านดลบันดาล
โอ้ย
ข้างทางบ่มีหยังครับ มีแต่ต้นไม้กับทุ่งนา เหมาะสำหรับหากิน
เอาเลย
ตอนนี้นะครับ พวกเรากำลังจะไปออกไปสำรวจพื้นที่นะฮะที่ทราบว่ามีกระสือนะฮะ
ไปแล้ว ไปเลยค่ะ
ยังไม่ถึงไหนเจอกระสือแล้ว
เดี๋ยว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  ก็เลยไปเลย
ทีมงานของเราได้ออกสำรวจและตั้งกล้องเพื่อบันทึก
เห็นไหม
ไปที่ละสองคนนั่นไอ้ไม้เกียดไป
ภาพบริเวณกลางทุ่งในเวลากลางคืนหากกระสือปรากฏตัว
นั่นล่ะให้สองคนนั่นไปนั่นคือแล้ว
ในทุ่งกว้างที่ไร้บ้านผู้คน ทีมงานของเราได้กระจายตัวไปบริเวณรอบๆ เพื่อเสาะแสวงหาแสงไฟประหลาดในบริเวณนั้น
ไป หมด
ฮันนี่ฮะแจ้งยังกับพี่
ตอนนี้กำลังย่าง
เมื่อกี้
ไป
ละของแก่
ทุ่งนาครับไป
นั่นดิฮะ
มันบ่เห็น
เออมันบ่ได้อยู่หนทางเลยติฮะ
เฮ้ย
มันอยู่ใกล้ๆนี่
เฮ้ยมันมาแล้ว
เดี๋ยว
ฮันนี่ฮะ
เฮ้ย
ฮันนี่
แบบนี้บอนั่นแหละในหัวนั่น
ฮันนี่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะ
เฮ้ยอีหลีนี่
ฮะ
เฮ้ย
ฮันนี่ รถไปหนีอยู่ดังอะ
เฮ้ยเอายังไงนั่น
เอามันกระพริบอีหลี
หาหน่อยลงเห็นว่ารถไปนั่นน่ะ
หลายครั้งที่พบดวง
น่ะเห็นบ่รถไปฮะ
หาย
ไฟต้องสงสัย
เอาหาย
นั่นเห็นบ่
หาย
ยัง
รถไป
แต่ไม่มีดวงไฟใดเข้ามาใกล้พอที่จะทำให้เราเห็นว่าเป็นแสงไฟในตำนานของ
น่ะ รถกายแล้วบาดมันสิ
ได้ละ
ผีกระสือ
ฮะ
เห็นแล้ว
ฮะ
และทุกครั้ง
กระพริบกระพริบกระพริบ
ที่เห็นแสงไฟ
เดี๋ยว
ฮันนี่
คือความหวังของการปรากฏตัวของผีกระสือ ยามค่ำคืนกลางทุ่งโล่ง
นี่
มีหลากแสงมากมาย
เนาะเหมือนเห็นอยู่บ่
ที่มาให้เราจินตนาการ
มันเห็นอยู่
ฮันนี่ฮะ
หากเผลอไผลหวาดกลัวไม่พิจารณาให้
มันอยู่ไหนเฮ้ย
หันมันกระพริบนี่
ถี่ถ้วน อาจตีความ
มันไก่ของมาเรื่อยๆนะ
ตามความเชื่อว่าเป็นแสง ผี สาง หรือกระสือ
มันบ่เห็น
ที่ปรากฏตัว
กล้องมันจับยาก
ในรูปแบบนานานับประการ
เดินเดิน
เอ้า
นี่วันพระวันนี้วันพระแต่บ่แม่นวันเดือนดับเลย
คิดว่าแสงที่เราเห็น น่าจะเป็นแสงของกระสือนะครับ เพราะตรงที่เห็นแสงนั้นไม่มีหมู่บ้านหรือไม่มี มันจะเป็นแค่ทุ่งนากับป่านะครับ ไม่มีถนนครับ คงไม่ใช่แสงรถแล้ว ผมคิดว่ามันก็คงจะ ถ้าเป็นกระสือมันก็คงจะเห็นเราเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเข้าไปใกล้มันก็จะเคลื่อนตัวออกไปไกลเรื่อยๆนะครับ
ผมนะครับคิดว่า แสงประหลาดผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ในใจลึกๆผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกระสือ แต่ว่า มันยังพิสูจน์ไม่ได้นะฮะมันก็ต้อง พอเราเข้าไปใกล้แสงมันก็ออกไปนะครับอันนี้ ผมก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันนะขนผมก็ลุกวืบ ครับ
ธาตุพระกับธาตุผีมันไม่เหมือนกัน พระนี่เขาผีนี่มันก็สิเป็นอันนี้ธาตุพระเขาก็นับมาพระธาตุมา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 ที่กันเป็นธาตุพระอัดเขา
ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะกลับ
ถ้าเขาเขียน
เราได้แวะหาหมอธรรมท่านหนึ่งซึ่งเป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้าน
ไว้บ้านผีก็บ่มาใกล้ ซ้ำเขตนี่ผีบ่เข้า เห็นบ่ฟางแล่นมาแม่นบ่
หมอธรรมท่านนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของกระสือลูความเชื่อเกี่ยวกับผีกระสือ
ไผก็มันสิขึ้นหนีมาเฮานี่มันบ่กล้าขึ้นฟางมันก็แล่นไป หมาเห่ามันก็บ่เห่าคันผี อันนี้มัน ธาตุพระ
ถ้าธาตุพระนี่ผีเข้ามาใกล้บ่ได้
บ่มันฮ้อน สมมุติว่าผีปอบเข้าสมมุติเขาเอิ้นตาแม่นบ่ตาไปนั่งเบิ่ง <laughs> มันก็ย้านนะ <laughs> โอ้ยข้อยบ่อยู่แล้วว่าซั่น เพิ่นมานี่ทำท่าสิร้ายข้อยความจริงข้อยบ่ร้ายผู้ใดข้อยยิ้มเฉย แต่มันว่าอ้าวเฒ่านี่บ่แม่นหมู่เฮามันก็บ่อยู่จำเจ้าจะไปอยู่กับพวกที่บ่รู้จักกันเจ้าก็บ่อยากอยู่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อยู่ <laughs> มันเป็นจั่งซั้นแต่ว่าอันแท้จริงนั่นก็บ่น่าเชื่อถือแต่เชื่อ เป็นหยังจั่งว่าเชื่อย่างหน้าแข็งแม่นบ่ล่ะ อีแฮบไปเอานี่ไปซื้อ
ทีมงานของเราเฝ้าสังเกตการณ์กลางทุ่งอยู่ 2 คืน
500,000 มันก็ได้ 700,000 แล้วมัน ผีหน้านั่นมาบอก
ก่อนตัดสินใจกลับ
อืม